กรมท่าอากาศยาน ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน กรมท่าอากาศยานเป็นหน่วยงานที่กำกับดูแลท่าอากาศยานทั้ง 29 แห่งทั่วประเทศไทย เราคือหน่วยงานสำคัญที่เปรียบเสมือนฟันเฟืองใหญ่ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของประเทศ ด้วยภารกิจหลักในการพัฒนาบริหารจัดการ และบำรุงรักษาท่าอากาศยานในภูมิภาคทั่วประเทศ ให้ได้มาตรฐานสากล พร้อมรองรับผู้โดยสารทุกท่านด้วยหัวใจบริการ การทำงานกับกรมท่าอากาศยานมีข้อดีหลายประการที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้สนใจงานด้านคมนาคมทางอากาศและการบินดังนี้ ความมั่นคงด้านสวัสดิการ บทบาทสำคัญในการพัฒนาท่าอากาศยานทั่วประเทศ โอกาสทำงานกับเทคโนโลยีและสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัย การพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่อง โอกาสเติบโตในสายอาชีพที่หลากหลาย ครอบคลุมทั้งสายวิชาการ อำนวยการ และสายงานบริหาร ได้ทำงานที่มีผลกระทบเชิงบวกต่อสังคมและเศรษฐกิจ วัฒนธรรมองค์กรที่เน้นการให้บริการด้วยใจรักและความโปร่งใส สรุปคือการทำงานกับกรมท่าอากาศยาน คุณจะได้ทั้งความมั่นคงในอาชีพ โอกาสในการพัฒนาตนเองในสายงานที่เกี่ยวข้องกับการบินและคมนาคม พร้อมได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศ ผ่านโครงสร้างพื้นฐานด้านการบินที่สำคัญ กรมท่าอากาศยานมีการวางแผนและพัฒนาบุคลากรอย่างชัดเจน เพื่อให้บุคลากรสามารถเติบโตในสายงาน รายละเอียดดังนี้ แผนเส้นทางความก้าวหน้าในสายงาน กรมท่าอากาศยานได้จัดทำแผนเส้นทางความก้าวหน้าของบุคลากรในสายงานหลัก เพื่อสร้างความชัดเจนในการพัฒนาและเลื่อนตำแหน่งอย่างเป็นระบบ สายงานที่หลากหลาย และการเชื่อมโยงกับภารกิจหลัก ระบบสืบทอดตำแหน่ง การพัฒนาศักยภาพบุคลากร มีการฝึกอบรมและพัฒนาทักษะอย่างต่อเนื่อง โอกาสเลื่อนตำแหน่ง และการเติบโตในสายอาชีพ ตั้งแต่ระดับปฏิบัติการจนถึงระดับบริหาร โดยมีกรอบแผนพัฒนาที่ชัดเจนและสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของกรมท่าอากาศยาน การประเมินผลและการติดตามพัฒนาอย่างเป็นระบบเพื่อให้บุคลากรได้รับคำแนะนำและโอกาสในการปรับปรุงตนเองอย่างเหมาะสม ความท้าทายในอาชีพราชการของกรมท่าอากาศยาน ต้องรองรับการขยายตัวของท่าอากาศยาน และปริมาณผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว 2. ปรับตัวให้เข้ากับเทคโนโลยีดิจิทัล และนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและความปลอดภัย 3. รักษามาตรฐานความปลอดภัยและความมั่นคงตามมาตรฐานสากล และ 4. พัฒนาบุคลากรให้มีทักษะและทัศนคติที่เหมาะสมกับงานราชการและการบริการ ภารกิจของส่วนราชการของกรมท่าอากาศยาน 1. พัฒนาท่าอากาศยานให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ และสามารถรองรับการเติบโตด้านคมนาคมทางอากาศ 2. ดำเนินงานท่าอากาศยานให้เป็นไปตามมาตรฐานสากล และ 3. บริหารจัดการองค์กรอย่างมีประสิทธิภาพ สายงานหลักของกรมท่าอากาศยาน ได้แก่ นักวิชาการขนส่ง วิศวกรโยธา และวิศวกรไฟฟ้า การมี Facility ที่ทันสมัยของกรมท่าอากาศยาน 1. พัฒนาอาคารผู้โดยสาร และสิ่งอำนวยความสะดวกที่ได้มาตรฐานสากล 2. ขยายและปรับปรุงทางวิ่ง และลานจอดอากาศยานอย่างต่อเนื่อง และ 3. สนับสนุนการเป็นสนามบิน Smart Airport คุณลักษณะที่กรมท่าอากาศยานต้องการจากบุคลากร มีความรู้ทักษะตรงตามสายงาน มีทัศนคติที่ดี มุ่งมั่นให้บริการด้วยใจ พร้อมเรียนรู้และปรับตัวให้เข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ มีความรับผิดชอบและจรรยาบรรณสูง สามารถทำงานร่วมกับหน่วยงานต่างๆได้ดี